ม กินไปออกได้พี่น้องเริ่มกดถ่าย <laughs> มึงเบิ่ง โอ้ยจัดไปข้าวเหนียวกับแปน เอา เริ่มไหมนะพี่น้องเนาะลืม สวัสดีไหมครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีน้องมดสุขุสุขคนครับผมผมกับบ่าวหน้าพากินมาแซ่บพี่น้องบ่าวหน้าพาพี่น้องมากินก้อยหมูพี่น้อง กินไปหลายเตี๋ยวลืมกดถ่ายพี่น้องโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องผมนะ เอาเอาใหม่ ลืมกดถ่ายกับตัดใหม่พี่น้อง มันผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยเอา ใส่โบที่สอง <laughs> เอา ก้อยหมูพี่น้องมันเนี่ยพาพี่น้องมากินก้อยหมูก้อยบักนาวผักขางนางหยาหลายเอา มันลืมกดถ่ายพี่น้องขอโทษขออภัยไม่ได้ครับ กลายเป็นหมูที่สอง <laughs> เอา ต่อพี่น้อง กินไปหลายเติบแล้ว แนมมากล่องเริ่มกด <laughs> กินไปทั้งเติบพี่น้องมัน เริ่มกดบันทึกกล่อง จบดียังเนี่ยเห็นพี่น้อง <laughs> เมื่อทันจบคลิปแล้ววะ บ่ได้บันทึกนะ เสียซื่อ สั่งมันพี่น้องเนาะ ลืมมือกดเริ่มใหม่ ก้อยหมูก้อยบักนาวพี่น้อง แซ่บๆคืออยากมาดนแล้ว เมนูคืออยากพี่น้อง ก้อยหมูขันบักนาว อืม ปาด กินไปหลายเติบลืมข้าว <laughs> อืม ผักคุณเลยพี่น้อง เอา บอกไม่เริ่มไม่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะได้เริ่มกดไทย <laughs> อืม ต้นเติบพี่น้อง กินไปวัน จังเหลือไม่เห็น อืม เกือบมันบ่อัน แต่ถ้าสู้พี่สู้น้องเบิ่ง เมนูก้อยบักนาวหมูนี่ อืม อืม สุดท้ายพี่น้อง ก้อยบักนาว ผักหลายๆ ข้าวเหนียวร้อนๆแนวนี้ บู๊ย แบบแซ่บ คันนั้นได้ กึบไปจักหน่อยพี่น้องแฮ่งคัก <laughs> อืม สดจังคัก อืม จวดแล้วมันเลยพี่น้อง ใส่ไปแล้วเตะโลปีรอกันได้อันลูกโดด ใส่อันบอนบันทึกเทปก็ได้ อืมเนื้อมันเนื้อสันคอพี่น้อง สันคอติดมันนำ แบบแซ่บๆพี่น้อง นี่ผักกาด ผักกาดดอกน้ำกาดหินพร้อม ผักหลายๆจั่งแซ่บ อืม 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 สดเลยพี่น้อง ก้อยสด อืม แซ่บพี่น้องบ่ได้จัดโดนเมนูนี้ ก้อยหมู ก้อยบักนาว คั้นเกลือคั้นบักนาวอย่างดี เนื้อผักอะไร แบบแซ่บเลย อืม ปาดพี่น้องแบบแซ่บ เอา ถ้าเป็นเมนูแซ่บๆก้อยหมูบักนาวมาฝากพี่ต้นน้องพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำอีกครั้งพี่น้อง ลืมกดบันทึกเทป กินไปหลายเติบแล้ว จั่งเหลือบไปเห็นว่าลืมกดถ่ายพี่น้อง เอาบ่ว่ากันพี่น้องเนาะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับผม แล้วขอโทษขออภัยนำอีกครั้งครับ เอาไว้พบพ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวนาต้องลำลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ